สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อลุ่มน้ำบางขามที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อาจจะเป็นสายน้ำที่หลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะเล็ก ๆ หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ ที่หล่อเลี้ยงทั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็วิถีชีวิตมายาวนานมากๆ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทความทานอารยธรรม ลุ่มน้ำบางขามลพบุรีค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจถึงความสำคัญที่อาจจะซ่อนอยู่ของแม่น้ำสายนี้ให้มากขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ คือถ้าพูดถึงบางขามนี่ สิ่งที่เอ่อน่าทึ่งมากๆก็คือ ความต่อเนื่องของอารยธรรมริมฝั่งน้ำนี่แหละครับ นักโบราณคดีเขาเชื่อกันนะครับว่า มีชุมชนมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนู้นเลย
โห ทวารวดีเลยเหรอคะ
ครับ ประมาณช่วงพศ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่รุ่งเรืองแถบนี้ แล้วเขาคาดกันว่าตรงนั้นน่าจะเป็นที่ตั้งของเมืองรามของชาวมอญด้วยนะครับ
อ๋อ เมืองรามของมอญ
ครับ ก่อนที่อิทธิพลขอมจะเข้ามาแล้วก็เอ่อต่อมาในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นๆ ก็มีการตั้งถิ่นฐานใหม่ กลายเป็นบ้านวังไผ่ คือมันแสดงให้เห็นว่าแม่น้ำสายเล็กๆ แค่นี้แหละครับ แต่เป็นศูนย์กลางมาตลอดหลายยุคหลายสมัยเลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ คือแม่น้ำยาวแค่ประมาณเอ่อสามสิบห้า กิโลเมตรเองใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ต้นกำเนิดก็มาจากคลองระบายน้ำแถวแถวรอยต่อนครสวรรค์ลพบุรี แล้วก็ไหลไปรวมกับแม่น้ำลพบุรีอีกที แต่กลับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ขนาดนี้ อะไรอะไรเป็นปัจจัยเหรอคะที่ทำให้แม่น้ำสายสั้นๆ แบบนี้ เป็นศูนย์กลางได้นานขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีครับ คือแม้จะสั้นนะครับ แต่ในอดีตเนี่ยแม่น้ำบางขามนี่เอ่อบทบาทสำคัญมากๆเลย ในฐานะเส้นทางคมนาคมหลักนะครับ ทั้งการเดินทางการค้าขายในท้องถิ่น คือมันเชื่อมชุมชนต่างๆ เข้าด้วยกัน ก่อนที่จะมีถนนหนทางสะดวกสบายแบบทุกวันนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าซึ่งเป็นวิถีชีวิตพื้นฐานของคนที่นี่มาแต่โบราณเลย ความมั่นคงทางอาหาร เศรษฐกิจชุมชนสมัยก่อนนี่ พึ่งพาสายน้ำนี้มากๆครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นทั้งเส้นเลือดใหญ่ ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมของพื้นที่เลยจริง ๆ แต่ก็เห็นว่ามีข้อมูลบอกว่าแม่น้ำก็เคยเจอปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่มีการฟื้นฟูครั้งใหญ่
ถูกต้องครับ คือช่วงก่อนหน้านั้น แม่น้ำอาจจะประสบปัญหาแบบตื้นเขิน หรือคุณภาพน้ำอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การที่จังหวัดกับอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มาร่วมมือกันในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบหก ทั้งขุดลอกกำจัดวัชพืช อย่างผักตบชวา แล้วก็สร้างประตูระบายน้ำ อันนี้เลยเป็นการพลิกฟื้นครั้งสำคัญเลยครับ
อือหือ
มันไม่ใช่แค่ฟื้นสภาพแวดล้อมนะครับ แต่มันเหมือนชุบชีวิตวิถีริมน้ำให้กลับมามีความหมายอีกครั้งเลย
เหมือนเป็นการต่อชีวิตให้แม่น้ำสายนี้เลยนะคะ ซึ่งพอมองย้อนกลับไปดูเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่เข้มข้นของที่นี่เนี่ย ยิ่งน่าสนใจไปใหญ่เลยค่ะ อย่างที่บอกว่าไปปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนพลายงามอาสา ก็มีการพูดถึงบางคามด้วย
ใช่ครับ มีท่อนที่ว่า ตัดบางคามข้ามบ้านด่านโพชัย ล่วงเข้าแขวงใกล้อู่ตะเภานะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งบางคามในที่นี้ นักวิชาการก็เชื่อกันว่า คือบริเวณลุ่มน้ำแห่งนี้นี่เองครับ การที่ไปอยู่ในวรรณคดีสำคัญแบบนี้ ก็ยิ่งตอกย้ำสถานะของพื้นที่นี้ในประวัติศาสตร์เข้าไปอีกครับ
ไม่ใช่แค่วรรณคดีนะคะ ความสำคัญนี้ยังถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์จริง ๆ เลยสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อตอนที่รัชกาลที่ ห้า ท่านเสด็จประพาสต้นทางชลมารก ก็คือเสด็จทางน้ำแบบไม่เป็นทางการนะคะ ผ่านแม่น้ำบางคาม มาที่วัดท่าโขลงในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด
ครับผม
อันนี้มีหลักฐานในราชกิจจานุเบกษาเลยนะคะ ซึ่งเหมือนเป็นวารสารทางการของราชการสมัยนั้นเลย
ใช่เลยครับ การเสด็จพระพาสครั้งนั้นเนี่ยชี้ชัดเลยนะครับว่าแม่น้ำบางคามยังเป็นเส้นทางสัญจรที่สำคัญมากๆ แม้ในยุคนั้น แล้วก็ยังแสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างราชสำนักกับท้องถิ่นด้วยนะครับ นอกจากเรื่องประวัติศาสตร์ การคมนาคมแล้วเนี่ยลุ่มน้ำบางคามยังเป็นแบบเอ่อศูนย์รวมจิตใจ ความศรัทธาของผู้คนด้วย
ใช่เลยค่ะ ในข้อมูลก็พูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนเลย มีทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปที่คนเคารพนับถือมากๆ พระเกจิอาจารย์นี่ก็คือพระสงฆ์ที่คนเชื่อมั่นในวัดปฏิบัติ หรือบางทีก็รวมถึงเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เห็นมีการพูดถึงชื่อท่าน อย่างเช่น หลวงพ่อบานเย็น วัดเทพอำไพ พระรอดละโว วัดกำแพง หลวงพ่อเคลือบ วัดมหาสอน แล้วก็หลวงพ่อสนิทวัดท่าโขลง อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพรวมเลยนะครับว่าแม่น้ำบางขามที่ยาวแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยมีความสำคัญซ้อนทับกันหลายมิติมากๆ ทั้งประวัติศาสตร์ที่ย้อนไปถึงทวารวดีนู่นเลย การถูกพูดถึงในวรรณคดี การเป็นเส้นทางเสด็จประพาส การเป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิตทั้งการเกษตร คมนาคมในอดีต แล้วก็มีการฟื้นฟูที่ทำให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อจิตวิญญาณด้วย
จริงค่ะ คือมันทำให้เราเห็นเลยนะคะว่าสถานที่ที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดาในสายตาคนปัจจุบันเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเหมือนขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเลยก็ได้ การที่เรามาทำความเข้าใจเรื่องราวของชุมชนริมน้ำอย่างบางขามเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพการสืบทอดอารยธรรม ความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจต่อนะครับว่า นอกจากเรื่องราวที่บันทึกไว้ชัดๆ ในประวัติศาสตร์ ในวรรณคดีหรือในเอกสารราชการแล้วเนี่ย มันจะมีมิติทางโบราณคดีอื่น ๆ อีกไหม หรือว่าตำนานพื้นบ้าน เรื่องเล่าที่ยังไม่ได้ถูกบันทึกเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันยังซ่อนตัวอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำบางขามแห่งนี้ รอการสืบค้น การค้นพบ เพื่อจะมาช่วยเติมเต็มภาพอดีตของลุ่มน้ำที่น่าสนใจแห่งนี้ ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดตามกันไปนะคะ